สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูซีนนะคะ นางสาว Nalintip Dindem ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านมาฝากค่ะ ในสมุดนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เล่ม 1 2 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะฝึกเขียนตัวเลขอะไรค่ะ ไปกันเลย การบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เลขแรกเลยก็คือเลข 8 นะคะ วันนี้เรามาฝึกเขียนเลข 8 นะคะ เริ่มที่วางดินสอ ที่จุดสีแดงค่ะ ลากไปด้านหน้า โค้งลงมาข้างล่าง ถอยหลัง แล้วก็โค้งไปข้างหน้าค่ะ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็โค้งไปหาจุดสีแดงค่ะ อันนี้คือวิธีการเขียนเลข 8 นะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ วางดินสอที่จุดสีแดง ไปด้านหน้า โค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็โค้งมาค่ะ โค้งมาด้านหน้า ขึ้นไปข้างบน แล้วก็โค้งไปหาจุดสีแดง เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่ 2 ต่อไปค่ะ ไปด้านหน้า โค้งลงมาข้างล่าง ถอยหลัง โค้งไปด้านหน้าค่ะ ขึ้นไปด้านบน แล้วก็โค้งไปหาจุดสีแดงค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆเขียนมาให้ครบนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการเขียนเลข 9 ค่ะ เริ่มเลยค่ะ วางดินสอที่จุดสีแดงค่ะ ไปด้านหน้านะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ ขึ้นไปหาจุดสีแดง แล้วก็ลงมาข้างล่าง ไปด้านหน้าตามเส้นสีฟ้าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ วางดินสอที่จุดสีแดง ไปด้านหน้า ลงมาด้านล่าง ขึ้นไปหาจุดสีแดงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ ไปข้างหน้าตามเส้นสีฟ้าค่ะ ตัวต่อไปนะคะ วางดินสอที่จุดสีแดงค่ะ ไปด้านหน้า ลงมาด้านล่างค่ะ ขึ้นไปหาจุดสีแดง ลงด้านล่าง แล้วก็ไปด้านหน้าตามเส้นสีฟ้าค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆเขียนมาให้คุณครูให้ครบนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้เราฝึกเขียนเลข 8 และเลข 9 นั่นเองนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็เขียนตามที่คุณครูบอกนะคะ ว่าลากไปทางไหนก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆทำตาม คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นิ้วมื ของฉันนั้นมี10 นิ้ว โบกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา 1 2 3 4และ5 6 7 8 9และ10 นิ้วมือของฉันนั้นมี10 นิ้ว โบกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา 1 2 3 4และ5 6 7 8 9และ10